วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตัวดับขนมไทย สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับ ทางช่องก็จะมานำเสนออัตราการปรุงเมนูของดับขนมไทย สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมด ยี่สิบ เมนูในคลิปนี้นะครับ ก็เข้าสู่การวิเคราะห์อัตราการปรุงสำหรับเมนูที่หนึ่งเลยนะครับ โดยเมนูที่หนึ่งจะเป็นเมนูของอาจารย์ฐานิดาจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับร้อยสิบหน่วยเหนือ โดยชุดการปรุงเมนูนี้สถิติรวมหลุดอยู่หนึ่งครั้งก็คือครั้งล่าสุดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา จากความน่าจะเป็นอัตราการปรุงของตัวเลขดับส่วนมากหากครั้งไหนที่หลุด ครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดีอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด อาจารย์ฐานิดาได้รังสรรค์คัดเลือก อัตราการปรุงเมนูที่หนึ่งออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือสอง ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สอง จะเป็นเมนูของอาจารย์ คนบ้านตากนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ ทุกหลัก โดยชุดการปรุงสถิติรวมหลุดอยู่หนึ่งครั้ง ในวันที่สิบ วันที่หนึ่งตุลาคมดับ เก้า ออก เจ็ดเจ็ด ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ สิบหก ตุลาคม อาจารย์คนบ้านตากได้รังสรรค์คัดเลือกอัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักดับห้าในเมนูที่สองนะครับ ก็พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ก่อนรังสรรค์เมนูออกมา ต่อมาจะเป็นเมนูที่สามจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงเมนูนี้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือโดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับร้อยสิบหน่วยเหนือศูนย์ออกเก้าเจ็ดแปดผ่านทั้งร้อยสิบหน่วยเหนือ สำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมอาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์อัตราการปรุงเมนูที่สามออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือสามก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สี่จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะร้อยเหนือสิบกับหน่วยไม่เกี่ยว โดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับร้อยเหนือหนึ่งออกเก้าเจ็ดแปด ร้อยออกเก้าผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดอาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือห้า สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่สี่นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะสิบเหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวโดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับเฉพาะสิบเหนือเก้าออกเก้าเจ็ดแปด สิบออกเจ็ดผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมอาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับเฉพาะสิบเหนือห้าในเมนูที่ห้านะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่หกจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะหน่วยเหนือสิบกับร้อยไม่เกี่ยว โดยชุดการปรุงหนึ่งตุลาคมดับเฉพาะหน่วยเหนือศูนย์ออกเก้าเจ็ดแปด หน่วยออกแปดผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดอาจารย์เปิ้ลได้รังสรรค์ คัดเลือกชุดการปรุงออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือสอง สิบกับร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่หกนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์ดั่งเม็ดทราย จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะสิบใต้คงที่ก็คือดับเฉพาะสิบหนึ่งคงที่มาตลอด สถิติหลุดหนึ่งครั้งโดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับเฉพาะสิบใต้ หนึ่งออกเจ็ดเจ็ด สิบออกเจ็ดผ่านสำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมอาจารย์ดั่งเม็ดทรายก็จะเป็นชุดดับใต้คงที่หนึ่ง เฉพาะสิบนะครับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่เจ็ด ต่อมาจะเป็นเมนูที่แปดจะเป็นเมนูของอาจารย์ดั่งเม็ดทรายอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะหน่วยใต้สิบไม่เกี่ยวโดยสถิติชุดการปรุงหลุดจะหนึ่งครั้งโดยหนึ่งตุลาคมดับเฉพาะหน่วยใต้สามออกเจ็ดเจ็ดหน่วยออกเจ็ดผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมอาจารย์ดั่งเม็ดทรายได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับเฉพาะหน่วยใต้สี่ สิบ ไม่เกี่ยวนะครับในเมนูที่ แปดก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่เก้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ดั่งเม็ดทรายอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดดับเฉพาะสิบใต้หน่วยไม่เกี่ยวสถิติชุดการปรุงหลุดสองครั้ง ขออภัยครับหลุดอยู่ ห้าครั้งนะครับโดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับเฉพาะสิบใต้ศูนย์ออกเจ็ดเจ็ด สิบออกเจ็ดผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมอาจารย์ดั่งเม็ดทรายได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับเฉพาะสิบใต้แปด หน่วยไม่เกี่ยวนะครับก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปสำหรับ เมนูที่เก้า ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงชุดดับนินจาดับเหนือตัวตรง ดับใต้ตัวตรงนะครับโดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคม ใต้ออกเจ็ดเจ็ดก็ดับผ่านเหนือออกเจ็ดแปดก็ดับผ่านทั้งสองนะครับ เรามาพิจารณาต่อสำหรับวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดเมนูของอาจารย์โซยุชุดนินจาวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ตัวตรงก็จะมีดับสามห้าห้าสาม แปดศูนย์แปดเก้า ศูนย์สองห้าเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งห้า สี่หกหกแปด สองสี่สองเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า ศูนย์สาม สามเก้า สี่หนึ่ง หกห้า แล้วก็เก้าหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็น ชุด อัตราการปรุงดับใต้ตัวตรงส่วนดับเหนือตัวตรงนะครับ ก็จะมีดับแปดห้าแปดเก้า ห้าสี่ห้าหก หกหนึ่งหกเจ็ด ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งหก เจ็ดแปดเก้าสอง สามศูนย์สามสี่ สี่ห้าสี่เจ็ด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สองสาม นี่ก็จะเป็นเมนูที่สิบเพื่อนำไปพิจารณาและรังสรรค์เมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบเอ็ดจะเป็นเมนูของแอสโซยุอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดดับเหนือตัวตรงดับใต้ตัวตรง โดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคม ใต้ออกเจ็ดเจ็ดเหนือออกเจ็ดแปดก็ผ่านทั้งสองนะครับเรามาตามต่อสำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมอาจารย์โซยุได้รังสรรค์คัดเลือกนะครับอัตราการปรุงดับใต้ตัวตรงก็จะมีดับ หนึ่งสองหนึ่งแปด แปดหกหกแปด สี่ศูนย์สี่ห้า สองสองเจ็ดเจ็ด สองสามสามหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าห้า ห้าหกห้าเก้า หกเจ็ดเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็ แปดเก้า นะครับส่วนดับเหนือตัวตรงก็จะมีดับ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า สองสามสามสอง สี่หนึ่งสี่เก้า หกเก้าเก้าหก ห้าสองสองห้า ขอไปครับ ห้าสองหกห้า นะครับ สามหกห้าศูนย์ เจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดหนึ่ง แล้วก็เก้าสี่ นี่ก็จะเป็นเมนูที่สิบเอ็ดเพื่อนำไปพิจารณาและคัดเลือกออกมานะครับว่าตัวไหนจะมาตัวไหนจะดับนะครับต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสองจะเป็นเมนูชุดดับร้อยสิบหน่วยเหนือโดยชุดการปรุงสถิติก็ยังเดินดีพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณนะครับสำหรับชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับหกออกเก้าเจ็ดแปดผ่านสำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมหกแปดท่านอาจารย์ได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับห้าในเมนูที่สิบสองนะครับก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสามจะเป็นเมนูของอาจารย์เฉินหลง เจ เค จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับร้อยหน่วยเหนือนะครับโดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับร้อยหน่วยเหนือสองออกเก้าเจ็ดแปดผ่านสำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมอาจารย์เฉินหลง เจ เค ได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับร้อยหน่วยเหนือศูนย์นะครับก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปก่อนตัดสินใจนำไปพิจารณาคัดเลือกตัวเด็ดเมนูออกมาในวันที่สิบหกตุลาคมนะครับต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสี่จะเป็นเมนูของอาจารย์เฉินหลง เจ เค อีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักโดยชุดการปรุงในวันที่หนึ่งตุลาคมดับสามออกเจ็ดเจ็ดผ่านสำหรับชุดการปรุงในวันที่สิบหกตุลาคมท่านอาจารย์เฉินหลง เจ เค ได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับใต้ทุกหลักดับเจ็ดครั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ก็พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบห้า จะเป็นเมนูของอาจารย์เจ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับใต้ตัวเดียวโดยชุดการปรุงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมดับ เก้า ออก เจ็ดเจ็ด ผ่านสำหรับชุดการปรุงในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด อาจารย์เจได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับใต้ทุกหลัก ดับสองนะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปว่า จะดับผ่านหรือไม่สำหรับอัตราการปรุงในเมนูที่ สิบห้า นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับปักหลักนะครับ เฉพาะ สิบ หน่วย โดยชุดการปรุงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมดับปักหลักใต้นะครับ สิบ ไม่มี ศูนย์ สิบ ไม่มี สอง แล้วก็หน่วยไม่มี เก้า ออก เจ็ดเจ็ด ก็ผ่านทั้ง สิบ แล้วก็หน่วยสำหรับชุดการปรุงในวันที่ สิบหก ตุลาคม อาจารย์เจได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาชุดการปรุงที่หนึ่งดับสิบใต้เก้า ชุดการปรุงที่สองดับสิบใต้สาม แล้วก็ชุดการปรุงที่สามดับหน่วยใต้ศูนย์ ก็จะเป็นเมนูที่ สิบหก พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณนะครับสำหรับเมนูนี้ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบเจ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์เจอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับปักหลัก เฉพาะนะครับ สิบ หน่วยเหนือโดยชุดการปรุง หนึ่ง ตุลาคมดับ ชุดที่หนึ่งดับ สิบ เหนือ ห้า ชุดที่สองดับ สิบ เหนือ สอง ชุดที่สามดับหน่วยเหนือ แปด นะครับ ก็ผ่านเฉพาะ สิบ หลุดหน่วยไป สำหรับชุดการปรุงในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด อาจารย์เจได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมา อัตราการปรุงชุดที่หนึ่งดับ สิบ เหนือ สาม ชุดที่สองดับ สิบ เหนือ สาม แล้วก็ชุดที่สามดับหน่วยเหนือ สาม โอกาสชุดดับเฉพาะหน่วยเหนือ สาม อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเดินดีก็สูงเช่นเดียวกันก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณในเมนูที่ สิบเจ็ด นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบแปด จะเป็นเมนูของอาจารย์เจอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเหนือ ตัวตรงทั้งหมด สาม ชุดการปรุง โดยชุดการปรุงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ ชุดการปรุงที่หนึ่งดับ ห้าสิบถึง ห้าสิบเก้า ออก เจ็ดแปด ก็ผ่าน ชุดการปรุงที่สองดับ สองสิบถึง สองสิบเก้า ออก เจ็ดแปด ก็ผ่าน ส่วนชุดการปรุงที่สาม หลุดนะครับ ดับ เจ็ดแปด ออก เจ็ดแปด ก็หลุดไป เรามาตามต่อสำหรับชุดการปรุงในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด อาจารย์เจได้รังสรรค์คัดเลือกอัตราการปรุงดับเหนือตัวตรงทั้งหมด สาม ชุดการปรุง ชุดการปรุงที่หนึ่งดับตั้งแต่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็ สามเก้า ชุดการปรุงที่สองดับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็ สามเก้า แล้วก็ชุดการปรุงที่สามดับ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สามสาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม แล้วก็ เก้า สาม นะครับ ก็พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไปว่า จะดับผ่านหรือไม่ในชุดการปรุงที่สาม โอกาสที่จะกลับมาเดินดีสูงอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แอท เจ เอ นะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่ สิบแปด ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบเก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์เจอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ตัวตรงทั้งหมด สาม ชุดการปรุง โดยในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมชุดการปรุงที่หนึ่ง ดับ ศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์เก้า ออก เจ็ดเจ็ด ก็ดับผ่าน ชุดการปรุงที่สอง ดับตั้งแต่ สองศูนย์ ถึง สองเก้า ออก เจ็ดเจ็ด ก็ดับผ่าน แล้วก็ชุดการปรุงที่สาม ดับตั้งแต่ ศูนย์เก้า ถึง เก้าเก้า ออก เจ็ดเจ็ด ก็ดับผ่าน ดับผ่านทั้งสามชุดการปรุง แล้วก็นำมาตามต่อ สิบหก ตุลาคม หกแปด อัตราการปรุงของอาจารย์เจได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมา อัตราการปรุงดับ ใต้ตัวตรงชุดการปรุงที่หนึ่งดับตั้งแต่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด และก็ เก้าเก้า ชุดการปรุงที่สองดับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็ สามเก้า แล้วก็ชุดการปรุงที่สามดับตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็ เก้าศูนย์ นี่ก็จะเป็นเมนูที่ สิบเก้า เพื่อนำไปรังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมานะครับ แล้วก็เมนูที่ ยี่สิบ จะเป็นเมนูของอาจารย์รามอินทราจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยวโดยชุดการปรุงเมนูนี้ของอาจารย์รามอินทราสถิติหลุดหนึ่งครั้งก็คือวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ โดยชุดการปรุงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ ศูนย์ กับ ห้า ออก เจ็ด แปด สิบ ออก เจ็ด หน่วยออก แปด ผ่านจากที่หลุดในวันที่ สิบหก กันยายนก็กลับมาเดินดีต่อ หนึ่ง ตุลาคม สำหรับชุดการปรุงเมนูนี้ในวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด อาจารย์รามอินทราได้รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ หนึ่ง กับ สี่ หนึ่ง กับ สี่ นะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป นี่ก็จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบ สำนักนะครับ ที่นำมาพิจารณาอัตราการปรุง ยี่สิบ เมนู เพื่อนำไปพิจารณาตัดระดับขนมไทยต่อไป หน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับเริ่มเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไปและขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตัดระดับขนมไทย สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ